ไปญี่ปุ่นคุณถึงญี่ปุ่นแล้วหรือยัง หากใครหลายๆคนได้ยินคำนี้ก็คงจะยิ้มหรือว่าหัวเราะออกมาเลยทีเดียว เพราะถ้าพูดถึงประเทศญี่ปุ่นคงต้องนึกถึงสถานที่สถานที่หนึ่งที่มีความเบิกบานสำราญใจ คุณรู้หรือไม่ครับว่าความเข้าใจนี้คือความเปรียบ หรือที่เราเรียกว่าอุปลักษณ์ ถ้าฟังคำว่าอุปลักษณ์แล้วอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่จากข้อความก่อนหน้าจะเห็นว่าอุปลักษณ์เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมาก เมื่อเจ้าอุปลักษณ์เนี่ยมันโฉบไปโฉบมาผ่านหูผ่านตาของเรา เราจึงต้องมาทำความรู้จักกับคำว่าอุปลักษณ์ กันเลยครับ สืบเนื่องจากวันที่ สี่ มีนาคม ผมได้มีโอกาสเข้าร่วมอบรมสัมมนา โครงการโครงการหนึ่ง ที่มีวิทยากรโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภชัยตาวิชัย อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ ท่านเป็นเจ้าพ่อของวงการอุปลักษณ์ ซึ่งเนื้อหาในการอบรมก็จะมีในเรื่องของอุปลักษณ์แนวเดิมกับอุปลักษณ์เชิงมโนทัศน์ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำรู้จักกับอุปลักษณ์แนวเดิม คำว่าอุปลักษณ์นั้นนะครับ เราจะเข้าใจก็คือว่าอุปลักษณ์คือความเปรียบ หรืออุปลักษณ์คือการกล่าวถึงการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่ง มักนิยมใช้คำว่าเป็นหรือคือแต่ว่า ภายใต้คำว่าเป็นหรือคือนั้นจะต้องเป็นการเปรียบในสิ่งที่แตกต่างกัน ถ้าเปรียบในสิ่งที่เหมือนกัน เราไม่เรียกว่าอุปลักษณ์แนวเดิม ยกตัวอย่างเช่น ฉันเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ท่านจะเห็นว่าฉันก็คือคน นักศึกษาก็คือคน เพราะฉะนั้นฉันเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จึงมีองค์ประกอบที่เหมือนกัน สิ่งนี้ ไม่ใช่อุปลักษณ์นะครับ แต่ ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ชาวนาคือคน และเขาบอกว่าเอามาเปรียบกับกระดูกนะครับ สิ่งนี้นะครับท่านจะเห็นว่าชาวนาคือคน แล้วก็เอามาเปรียบกับกระดูก สิ่งสองสิ่งนี้มีความแตกต่างกัน จึงกลายเป็นอุปลักษณ์แนวเดิม อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เช่น ครูเป็นเรือจ้างหนึ่งครูเป็นคน สองเอามาเปรียบเทียบกับ พาหะพาหนะนะครับ ครูเป็นเรือจ้าง สิ่งนี้มีความแตกต่างกันนะครับ จึงเป็นอุปลักษณ์ ถ้าเปรียบคนกับคนหรือสิ่งที่เหมือนกันจะไม่เป็นอุปลักษณ์ ถ้าเปรียบสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ เราต้องพิจารณาสถานะจะเป็นอุปลักษณ์ ท่านเห็นหรือยังครับว่า หลักการจำหลักการสังเกตอุปลักษณ์ตามแนวคิดของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภชัยตาวิชัยนั้น เป็นหลักการง่ายๆนะครับ ถ้าท่านไปเจอในข้อสอบครูผู้ช่วย ท่านสามารถที่จะแยกได้เลยครับว่าเป็นอุปลักษณ์หรือไม่ นะครับ ส่วนข้อความที่บอกว่าไปญี่ปุ่นคุณถึงญี่ปุ่นแล้วหรือยัง ท่านจะเห็นว่าไม่ปรากฏคำว่าเป็น แต่นี่คืออุปลักษณ์ที่ต้องอาศัยการตีความตามบริบท ท่านจะเห็นว่าประเทศญี่ปุ่นคือประเทศ สิ่งที่เราเปรียบเทียบคือสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง สถานที่นะกับประเทศเอามาเปรียบเทียบกัน สองสิ่งนี้มีความแตกต่างกันจึงกลายเป็นอุปลักษณ์ท้ายสุดนี้ครับ ท่านลองมองหาสิ่งรอบๆตัวท่าน แล้วนำมาเปรียบเป็นอุปลักษณ์ได้กี่สิ่ง คอมเมนต์ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ